เดี๋ยวลองไปดู ดูกันใครจะได้ใครครับผม ปล่อยม้าดิปล่อยม้าปล่อยม้าแล้วปล่อยม้าปล่อยม้าแล้วเยสไปแล้วคันแรก แวนแวนออกไฟแดงติสองเกือบหงายท้องอ่ะฝากทุกคนกดไลค์แชร์ subscribe ด้วย ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักด้วยนะครับทุกคนวันนี้ช่องช้างซิ่งอีกแล้ว วันนี้นะทุกคนเราก็จะเดินทางกันไปที่เขื่อนอุบลรัตน์อีกแล้วอีกแล้ว ที่จริงมันต้องใส่อีกฝั่งหนึ่งนะ เด็ดไอ้เดี๋ยวเราใส่ผิดฝั่งกันนี่ ได้เหมือนเดิมเราก็จะไป ขี่รถเล่นกันที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม โอ้รถเยอะจังวะ ว่าจะแดกฟอร์ซ่าหน่อยวะ รถเยอะจังวะเฮ้ยไปดูว่า เราจะไป พบเจอใครบ้าง เราจะได้ซิ่งกับใครบ้างครับวันนี้ นี่ ควันแตกแต่แบกหมดแหละครับน้องเออ เดี๋ยวลองไปดู ก็น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ผีจ่ามาทำอะไรครับเนี่ย ผมไม่เกี่ยวนะครับผี เมื่อกี้คันเร่งมันข้างนิดหน่อย เฮ้ย <laughs> โอ้ยเอาไปรถสั่นแล้วคันเลยวะ ไอ้แล้วมันแบบอึกอือมันรอมันรอ โอ้รอบไม่มาเลยว่ะ รอบไม่มาเลยทุกคน อัดน้ำมันเยอะเกินไปเกียร์สี่ไม่เดินเลย เมื่อกี้วิ่งอยู่เก้าพันสามแล้ว โอ้ สงสัยต้องไปเอาน้ำมันอันเดิมคืนหมดทุกคน หลังจากวันนั้นอ่ะวันนี้ test นะทุกคนผมเพิ่มน้ำมันไปอีกแบบค่อนข้างเยอะอ่ะ มันน่าจะ หนาเตอะ น่าจะท่วมอ่ะเพราะมันอึกด้วย โอ้ มันหนาโดนบอซ่าเลย ปกติไม่โดนสักที โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยลอกเลยแบบนี้ช้างลอกเลย ไม่เป็นไรครับน้ำมันหนาก็ใส่เหมือนเดิม โอ้ นึกว่าแบบเกียร์สี่รอบมาแล้วหันขึ้นมาดู ไอ้ยาก็พันสามไม่ไปไหนเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> อ๋อไอ้ช้างโดนว่ะ กลับไปไม่ได้แล้ว โอ้ถ้าเอาโน้ตบุ๊กมานะทุกคนจบเลยเนี่ยจบเลยเนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่าไม่ได้เอามาไง ก็ยังประมาณกี่ร้อยเมตรเองใส่สี่แป๊บเดียวเองแต่ว่าผมว่าทรงมันไม่คือว่ะผมกลัวแบบข้อเหวี่ยงมันขาดไปถ้าเป็นแบบเนี้ย ปกติมันต้องเดินแบบปู๊ดไปเลยอ่ะ อันนี้มันหนาๆอมๆคาๆกลัวข้อเหวี่ยงขาดทุกคน นี่แหละ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย <laughs> กูพูดภาษาอะไรดิฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องช้างซิ่งด้วยละกันนะครับผม ร้อยยี่ที่หลังเขื่อน เดี๋ยวไปดูวัยรุ่นเขาแซดรถกันเนี่ยทุกคน ไปกันครับทริปเฉพาะกิจคนไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้ว โอ้ นิดน้อยนิดน้อย เดี๋ยวดูเขาหมอบกันดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว โอ้สมัยก่อนนะทุกคนบอกเลยว่าเส้นนี้กลางคืนอ่ะ คนหมอบแบบ เต็มเบ้วอ่ะ ไม่ต้องสมัยก่อนละสมัยไหนก็สมัยนี้ก็น่าจะมีเยอะเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้ออกสักทีทุกคน คือผมขี่เล่นแต่กลางวันพอ กลางคืนให้ชาวบ้านเขานอนบ้าง <laughs> สายตาไม่ค่อยดีทุกคนกลางคืนก็เลยไม่ค่อยอยากขี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้หัวไม่ไปเลยทุกคน หัวไปว่าได้เลยอ่ะ หัวจุกอ่ะ เดี๋ยวดูเขาใส่กันหน่อย ไป เอาลูกเอา เอาลูกเอา เอาลูกเอาเฮ้ย จิ้งหรีดสเต็ปไหนวะเนี่ยแดกพีเซ็กเนี่ยจิ้งหรีดสเต็ปไหนเนี่ยแดกพีเซ็กเนี่ย ไปแล้วล็อกคันเร่งแล้ว ล็อกคันเร่งแล้ว สายหัว ทีมหนึ่งกับสายหัวครับเจอบางลงไปอ๋อ อ๋อ โอ้ผมไม่กล้าไปแบบนี้ สมัยสมัยก่อนก็กล้าไปแล้วแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ปะ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> หมอบดูหมอบดูท้ายด้วยหมอบดูท้ายด้วย เอาว่ะ <laughs> เฮ้ยห้าสามก็น่าสนุกเหมือนกันทุกคนแต่ผมว่าผมกลัวรถมันร่อนว่ะเสียวว่ะ อันตรายว่ะ รถแบบว่ามันยางเล็กๆกระติดเดียวอ่ะรถสั้นๆอ่ะ เย้คันนี้ท่อแซดว่ะเฮ้ย เย้ <laughs> แต่ละคนว่ะ เอาเรื่อง ว้าวจริงเหรอทุกคนวัยรุ่นส่งเสียงเนี่ย วันนี้รถเราไม่พร้อมเท่าไหร่เฉย ไม่งั้นนี่ใส่สุดแล้วแอดอย่างเดียวอ่ะคันนี้ เราไปรอดูข้างหน้าด้วยอ่ะ ไปดูกันใครจะได้ใครครับผม ปล่อยม้าดิปล่อยม้าปล่อยม้าแล้วปล่อยม้าแล้ว ดูกันครับปล่อยม้าแล้วจะเป็นยังไง ปล่อยมาแล้วเยสไปแล้วคันแรก แวนแวนโอ้กำลังตามมากำลังตามมา <laughs> ร้อนไหมครับคุณสุรเดช ร้อนไหม ได้อยู่ไหมโอเค bye bye ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันขากลับ เดี๋ยวขาไปขี่เบาๆชิวๆแล้ว เจอกันขากลับแล้วกันฮะออกไฟแดงเตะสองเกือบหงายท้องอ่ะ <laughs> โอเค